นี่ครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ เอาพี่น้อง ได้ต้มมานำนะครับ เป็นต้มหัว ต้มหัวปลา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มาอยู่กับช่างอ้อนนี่คือเก่าครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันหลังจากเลิกงานนะครับเนาะ ผมพามาเฮ็ดเมนูลาบปลาทับทิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมได้ปลาทับทิมมานะครับ ผมได้เป็นโตมาครับ ผมก็มาแล่เอานะครับ แล่เอาในส่วนตรงเนื้อมันเด้อนะครับ พี่น้อง นี่ครับ แล่เอาตรงเนื้อมันนะครับ แล้วก็นะครับ ในส่วนของโตปลานะครับ เอาไปต้มให้ซดน้ำนะครับเนาะ บัดนี้ก็มาเริ่มหั่นครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ หั่นเป็นตอนนะครับ หั่นเป็นตอนน้อยๆนะครับเนาะ หลังจากหั่นแล้วครับพี่น้องนะครับ เอาไปลวกเลยนะครับพี่น้อง ลวกน้ำต้มปลานั่นแหละครับ นี่ครับ ลวกนะครับ ลวกจักสองน้ำนะครับพี่น้องเนาะ พอลวกแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ลวกแล้วเรียบร้อยนะ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับพี่น้อง หลังจากเฮาลวกแล้วเรียบร้อยเนาะ บัดนี้เนาะ นะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มปรุงกันเลยบัดนี้ครับพี่น้องนะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ แล้วก็บักพริกครับ ใส่เข้าไป ตามด้วยผงชูรสครับ น้ำปลาครับ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ส้มด้วยบักนาวนะครับพี่น้องนะครับ นี่นะ อ่ะ ใส่จักสองก่อนซะนะครับ เอาผักลงไปเลยครับ นี่ ใส่ผักลงไปครับ มันคนแฮงบ่ได้นะครับ ปลามันสิมุ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ ได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ ได้การละ เอาเทลงเลยบัดนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับ เอานะครับ มาครับพี่น้อง เรียบร้อยได้บัดนี้ครับ สำหรับเมนูลาบปลาทับทิมเนาะครับเนาะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บครับบัดนี้ มาลงมือกันครับ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำ แต่งพาข้าวพาน้ำมากินนำกันเด้อบัดนี้ครับ เพิ่งเลิกงานมานะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ชิมคำแรกนะครับเนาะ ลาบปลาทับทิม โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดครับพี่น้อง นี่นะครับ นะครับ แซ่บอยู่แล้วครับ ตัวนี้ต้ม เอาพี่น้อง ได้ต้มมานำนะครับ เป็นต้มหัว ต้มหัวปลานะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ นะครับ แซ่บนะครับพี่น้อง ดูเมนูเนี่ย บ่ได้เฮ็ดกินมาสักพักคือกันนะครับ โดนเติบคือกัน ผักนะครับก็ได้เป็น ต้นหอมนะครับ ต้นหอมแล้วก็ชีหอม แล้วก็มีบักแข้ง นะครับนะหรือว่าบักเขือพวงนั่นเอง สดเอาก็ได้เด้นะครับ แซ่บขนาดครับพี่น้องมาเด้อบาดนี้นะครับผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลง กัดบักแข้งป๊อแปะป๊อแปะเลย ต้มใส่ข่าอ่อน นะครับ เอาแบบสดเอาเลยครับ เข้าท่าขนาดครับพี่น้องเอ้ยนะครับ บักแข้งกรอบดีขนาด ยำแบบป๊อแปะป๊อแปะเลย ยุบ <coughs> ยุบเอาคำใหญ่ๆครับพี่น้อง เอาครับ ผักหอมเปรย์นะครับ ผมว่าต้มนี่เอามา ซดน้ำเลยละมั้งครับ นั่งอยู่หลังครัวครับพี่น้องมื้อนี้มันมืดล่ะครับ ลาบแซ่บๆครับพี่น้องนะครับ เนื้อมัน <coughs> ผมเลาะเอาตั้งแต่ไอ้ทั้งข้างมันนะครับพี่น้อง เอาทั้งข้างมันหน่อยเดียวนะครับ สองฝั่งนะครับ เอามาลาบนะครับ ในส่วนของโตมันนะครับเนาะ โตมันหัวมันเอามาต้ม ต้มซดน้ำกับเข้าท่าได้ครับพี่น้องนะครับ คุยเอา ซดเอาครับ คำใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง นัวนะครับ หอมข้าวคั่ว ที่แบบส้มๆ บักนาวจักหน่อยหนึ่งนะครับ ซดข่าอ่อนจะแบบนะครับ สุดเท่านั้นครับพี่น้อง เมนูเนี่ยแซ่บแฮงนะครับ หิวข้าวแฮงครับมื้อนี้ เลิกงานมาฟ้าวซื้อมาเฮ็ด อาบน้ำนำกันสิบ่ทันนะครับ ซดเอา ต้มใส่ผักกะแยงนะครับ หอมขนาด ซดน้ำต้มแล้วลองคอขนาดครับ เหงื่อออกแล้วได้บัดนี้ครับพี่น้อง <coughs> เมนูแบบนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดกินดู๋ โดนๆกินเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดนะครับ เลิกงานมาเมื่อใดมันก็ดึกนะครับ ถ้ามื้อใดเลิกงานมา 5 โมงนะครับ จั่งสิได้เฮ็ดกิน ผักกะแยะผม ตัวนี้มันที่ปลูกไว้มันป่งนำบ่ทันนะครับ หัวปลา <laughs> ยกมาทั้งหัวเลยครับมื้อนี้ บ่ได้ใส่กิน เอามาซดน้ำ ซดเอาครับ <coughs> เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แซ่บนะครับพี่น้องเนี่ย เข้าท่าเลย กินไปนำ เหงื่อออกไปนำ ยังสวยสด ก้อนหัว <coughs> ขอไว้นะครับพี่น้องนะครับ ปาดนะครับ แซ่บคักนะครับพี่น้อง แซ่บแฮงนะครับ โอ้ กะเรียบร้อยไปนะครับพี่น้อง มื้อนี้สำหรับเมนูลาบปลาทับทิมนะครับเนาะพี่น้อง ลาบปลาทับทิมกับต้มหัวปลา เบิ่งแน่พี่น้องนะครับ ผมซดจนแบบน้ำเกลี้ยง เหลือตั้งแต่ตอนโคโลอยู่นะครับเนาะ เอาเมนูบ้านๆนะครับพี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับ หลังจากเลิกงานมาเนาะครับเนาะ ก็มาเฮ็ดแนวกินแนวอยากแนวนี้แหละครับพี่น้องนะครับ ชีวิตนะครับเนาะ ชีวิตของเด็กน้อยนะครับ ต่างจังหวัดผู้หนึ่งนะครับ มาเฮ็ดงานอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับ การกินอยู่นะครับพี่น้อง ก็ยังแบบกินอยู่คือตั้งแต่คราวอยู่บ้านพุ้นละนะครับ ตั้งแต่คราวแบบเคยกินแต่พ่อแต่แม่พากินเนาะครับเนาะ ก็คือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ เมนูลาบปลาทับทิมกับต้มปลา เบิ่งแล้วนะครับ ถ้ามักหรือว่าถูกใจ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อครับพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ หรือว่าบ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นำคือเก่า กะมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ มารอเบิ่งว่าสิเป็นเมนูอีหยังเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนละครับ สวัสดีครับ